อันนี้ก็จะเป็น setup และวิธีการเล่นเกม Verdant นะครับ หรือในชื่อภาษาไทยว่าสวนเนรมิตเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ Tower Tactics Game ด้วยนะครับ ที่ส่งเกมนี้มาให้ผมรีวิว แล้วก็ได้สอนเล่นเกมนี้นะครับ โดยที่เดี๋ยวอันนี้ผมจะ set up เป็นสำหรับผู้เล่น 2 คนนะ อันดับแรกนะฮะเราก็จะเอาพวกโทเค็นต่างๆเนาะมันจะมีโทเค็นที่มันเป็นโทเค็นของ หรือว่าโทเค็น ของตกแต่งบ้านทั้งหลายนะครับ ใส่ลงไปในถุงทั้งหมดตรงนี้เนาะ มันจะมีถุงผ้ามาให้นะฮะแล้วให้เราถุงแล้วเราให้เราจั่วนะฮะ เปิดมาเรื่อยๆ นะจากใกล้กอง เปิดมาอย่างนี้ วางไว้ตรงกลาง โอเค ถัดมาครับแล้วให้เอาถุงวางไว้ใกล้กับกองการ์ดเนาะ มันจะมีกองการ์ดที่เป็นการ์ดพืชกับการ์ดห้องนะการ์ดพืชเนี่ยข้างหลังจะเป็นรูปอย่างนี้ นะ ส่วนการ์ดห้องจะเป็นแบบนี้ ให้เราเปิดออกมานะครับ เรียงไปเนาะจากตรงนี้4ใบอย่างละ4ใบนะมันจะได้ออกมาเป็นแถวแบบนี้ ถัดมาให้เอา โทเค็นเขียวขจีเนาะจะเป็นโทเค็นรูปอย่างเงี้ยครับ อันนี้จะแทนเท่ากับ3ส่วนอันเล็กเนี่ยจะเท่ากับ1เนาะเล็กแบบนี้จะเท่ากับ1นะ ก็ไว้ใกล้ๆตัวนะตรงไหนก็ได้ ถัดมาให้เอาโทเค็นยอดชาวสวนเนาะหรือว่าเดี๋ยวอันนี้ผมจะเรียกเป็นกดไลค์แล้วกันนะแบบนี้นะฮะ วางไว้นะที่ทุกคนเอื้อมถึง ทำการเตรียมโบนัสกระถางนะเนี่ยจะเป็นกระถางแบบนี้ นะโบนัสกระถางมันจะมีแต้มอยู่ข้างหลังจะเป็นแบบไม่มีแต้มเนาะ เอาแบบที่มันมีแต้มนะครับถ้าเล่น2คนเนี่ยใช้ทั้งหมด อันละ แต้มละนะครับ4อัน ถ้าเล่น2คนเนี่ยแต้มละ3อัน นะแบบเนี้ย3อัน นะก็คือเนี่ยมีเบอร์3 3อันเบอร์2 2อันไอ้3อันเบอร์1 3อันแล้วก็จะเป็นกระถางแบบปกติแบบนี้ เนาะก็ใช้ทุกอันจริงๆมีเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าผมเอาออกมาใช้แค่นี้ ถ้าเล่น3คนเนี่ยใช้ อย่างละ4อันนะที่มันมีตัวเลขเนาะถ้าเล่น4คนใช้5อันถ้าเล่น5คนใช้6อัน นะครับ ก็ตามจำนวน player เลย แล้วก็ผู้เล่นทุกคนเนี่ยจะได้การ์ดที่เป็นการ์ดสรุปแบบนี้ นะครับ2ใบเนาะซึ่งจริงๆหน้าหลังมันเหมือนกันนะก็คือเอาอย่างเงี้ยมา2ใบแล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งมันก็จะเป็นสรุปรวมของเกมนี้นะครับเอามาวางไว้หน้าตัวเรา แล้วก็ได้การ์ดที่มันเป็นคลังเก็บของแบบนี้นะครับกับที่เก็บไอ้กดไลค์นะหรือโทเค็นยอดชาวสวนเนาะวางไว้หน้าตัวแบบนี้ นะครับ แล้วก็ผู้เล่นทุกคนเนี่ยจะได้รับ การ์ดนะครับที่เป็นการ์ดพืช1ใบกับการ์ดห้อง1ใบแบบนี้ แล้วให้เราเอาการ์ดพวกนี้ครับมาวางไว้ข้างหน้าเราเนาะโดยที่ให้จินตนาการว่าตรงเนี้ย มันเป็น แถว5นะครับ5ใบเนาะแบบเป็น5ใบเรียงกัน นะคูณด้วย3เนาะ3แถวล่างอย่างนี้นะครับจะเป็น5คูณกับ3เนาะ มาถึงเนี่ยให้เราเรียงก่อนเลยว่าเราจะวางยังไงเนาะโดยที่เวลาการวาง2ใบเนี้ยให้วางเป็นแนวเครื่องหมายบวกเท่านั้นนะครับห้ามวางเป็นแนวเฉียงแบบนี้นะฮะก็ให้วางไปสมมติผมวางแบบนี้แล้วกัน ผมวางเป็นแถวแรกอย่างนี้นะครับเพื่อความเข้าใจง่ายอย่างนี้กันแถวนี้กันแถว2จินตนาการเอาเนาะว่าอันนี้มันจะมีบนล่างอีกนะพอวางเสร็จปุ๊บให้ดูว่า โทเค็นไอ้การ์ดอันนี้ครับมันต้องการแสงรูปแบบไหนบ้างเนาะถ้ามันตรงกับมุมของห้องแบบนี้นะฮะ ให้เราก็จะได้โทเค็นเขียวขจีไป1อัน สมมติผมวางอย่างนี้แล้วกัน ก็จะได้โทเค็นเขียวขจีมา1อันก็วางไว้บนการ์ดพืชแบบนี้1ใบ แล้วก็ให้สุ่มหา first player เนาะจริงๆแล้วก็คือหลักๆเนี่ยให้ดูว่าตรงการ์ดที่เราสุ่มได้มาตรงเนี้ยครับ เนี่ยใครมีเลขตรงนี้สูงสุดจะได้เล่นก่อนนะครับถ้าเสมอกันเนาะให้ดูจากชื่อของพืชตรงนี้เรียงตามตัวอักษร นะครับตามพจนานุกรม โอเค นะก็จะประมาณนี้ ถัดมาเราก็จะดูว่าพอใครเป็น first player ใช่ไหมครับคนที่เป็น first player เนี่ยเขาจะไม่ได้ไอ้โทเค็นยอดไลค์แบบเนี้ยจะไม่ได้นะ คนที่เป็นคนเล่นคนสุดท้ายเนาะจะได้ไอ้ยอดไลค์เนี่ย2อันนะครับเช่นอะไรเช่นสมมติเล่น2คนใช่ไหมอีกคนหนึ่งอ่ะได้ไอ้ยอดไลค์เนี่ย2อัน มันจะได้ยอดไลค์แบบเนี้ย2อันนะก็เอายอดไลค์เนี่ยไปวางไว้ตรงบนการ์ดนี่มันจะมีที่เก็บการ์ดอยู่ตรงนี้นะ การ์ดที่เก็บมันอยู่ตรงนี้แต่ถ้าเล่น3คนเนี่ยก็คือ คนถัดจากผมหรือว่าผมเป็น first player เนาะคนถัดจากผมเนี่ยเขาจะได้ไอ้โทเค็นยอดไลค์เนี่ย1อันนะแล้วก็คนที่3คนสุดท้ายเนี่ยได้2อันถ้าเล่น4คนเนี่ยก็คือคนสุดท้ายได้2อันถูกไหมที่เหลือนะครับจะได้คนละ1อัน อันนี้คือ โทเค็นยอดชาวสวนนะหรือกดไลค์ ถ้าเราเล่นโหมดที่เป็นโหมดยากเนาะมันจะมีการ์ดเป้าหมายนะครับ เนี่ยเป็นเป้าหมายห้องนะฮะเป้าหมาย item เป้าหมายพืชเนาะให้สุ่มมาอย่างละใบนะครับเปิด เป็นเป้าหมายเฉพาะในเกมนี้รอบนี้เท่านั้นนะ ก็เปิดไว้อย่างนี้จริงๆก็คือกองเนี่ยเก็บเข้ากองไปได้เลยนะครับหมายถึงว่าเก็บเข้ากล่องไปได้เลยใช้แค่3ใบนี้นะครับ เท่านี้เราก็พร้อมจะเล่นเกม Verdant หรือสวนเนรมิตแล้วครับ โดยที่ ในเกมนี้นะครับ step การเล่นเนี่ยคือเราเนี่ยจะวางแผนวาง ห้องตรงเนี้ยนะครับให้มันเป็น5คูณกับ3เนาะ ถ้าวางครบเมื่อไหร่นะครับก็คือผู้เล่นทุกคนเนี่ยจะวางครบพร้อมกันนะวางครบเมื่อไหร่ก็จะจบเกม แล้วก็ไม่คิดคะแนนตอนจบเกมเนาะคราวนี้ step ของเกมเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะ step ที่1เนี่ยก็คือว่าในตาของเราเนาะเราจะเลือกนะครับหยิบ การ์ดตรงเนี้ยนะครับ หยิบ พืชหรือห้อง นะเลือกเอาอันใดอันหนึ่งนะฮะสมมุติว่าผมเลือกจะหยิบ เดี๋ยวขอดูก่อนผมเลือกจะหยิบอันนี้นะครับเลือกจะหยิบใบนี้นะฮะผมก็หยิบมา แล้วถัดมาเนี่ยสิ่งที่ผมต้องหยิบก็คือผมต้องหยิบโทเค็นที่เป็น item ที่อยู่แถวเดียวกันมาด้วยนะไม่ว่าผมจะหยิบพืชหรือหยิบห้องเนาะผมต้องหยิบไอ้โทเค็นอันนี้มาด้วยนะเพราะนั้นผมก็จะหยิบมาอย่างนี้เป็นคู่หนึ่งแบบนี้ พอหยิบเสร็จปุ๊บนะครับให้เราเอา การ์ดพืชเนี่ย มาวาง ลงในห้องนี้นะครับก็คือต้องติดกับใบเดิมในแนวเครื่องหมายบวกเนาะก็คือต้องติดแบบนี้ เนาะแบบนี้เครื่องหมายบวกนะห้ามเฉียงนะฮะ แล้วก็กฎอีกข้อหนึ่งก็คือว่าพืชนะครับการ์ดพืชเนี่ยห้ามติดกับพืชนะฮะ การ์ดห้อง นะห้ามติดกับห้องเนาะ การ์ดชนิดเดียวกันห้ามติดกันเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นเหมือนซิกแซกฟันปลาแบบนี้นี่มันจะเป็นฟันปลาแบบประมาณนี้ เนาะ แล้วเวลาพอเราวางลงไปครับให้เราดูว่าพืชอย่างพืชอันเนี้ยครับเขาต้องการรับแสงประเภทไหนเนาะอันนี้มันจะมีแสงทึบเลยกับแบบแสงครึ่งวงกลม ให้เราดูว่าห้องเนี่ย ตามหัวมุมตรงเนี้ยครับมันให้แสงแบบไหนบ้างเนี่ยอันเนี้ยเขาให้แสงแบบทึบเลยใช่ไหมครับถ้าผมวางอย่างนี้ เนาะ มันตรงกันนะครับเขาต้องการพอดีนะเพราะฉะนั้นผมก็ได้โทเค็นเขียวขจีมา1อัน แบบนี้ จบ ถ้าในอนาคตนะฮะ ในอนาคตเกิดสมมุติผมหยิบใบนี้มา ใบนี้เนี่ยมันเป็น ทึบกับครึ่งวงกลมเนาะแล้วผมมาวางแบบนี้ นะครับ อันเนี้ยมันเป็นทึบมาด้านนี้ใช่ไหมอันเนี้ยก็จะได้โทเค็นเขียวขจีมา1อัน ส่วนอันเนี้ยด้านครึ่งวงกลมเนี่ยมันตรงกันพอดีเขาก็จะได้โทเค็นเขียวขจีมา1อันแบบนี้เหมือนกัน ประมาณนี้อันนี้คือในอนาคตก็สามารถมาทำ combo อย่างนี้ต่อได้นะ ถัดมาครับพอเราเติมโทเค็นเขียวขจีเสร็จเนี่ยให้เราดูว่ามีต้นไม้ต้นไหนเนี่ยสำเร็จบ้างสำเร็จคืออย่างอันนี้เขาเขียนว่า ต้นไม้ต้นนี้ require โทเค็นเขียวขจีบนการ์ดใบนี้ครับ3อันนะครับเช่นสมมุติว่าถ้าผมเนี่ยสามารถวางครบ3อันได้นะครับวางไอ้โทเค็นเขียวขจีเนี่ยครบ3อัน ปุ๊บอย่างนี้นะฮะให้ผมเอาโทเค็นเขียวขจีเนี่ยออก แล้วให้ไปหยิบกระถางนะครับ เบอร์สูงที่สุดที่ยังเหลืออยู่ก็คือหยิบอันนี้มา แล้วก็มาวางตรงนี้ เท่านี้แสดงว่าเราปลูกพืชชนิดนี้สำเร็จแล้วนะครับต่อไปเนี้ยไอ้พืชใบเนี้ยจะไม่ได้รับโทเค็นเขียวขจีอีกแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวตอนจบเกมเนี่ยจะได้คิดแต้ม นะแต้มเต็มๆของเขาซึ่งเดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะอันนี้คือไอเดียนะครับก็คือวางห้องเสร็จเติมโทเค็นเขียวขจีนะหรือวางพืชเสร็จเติมโทเค็นเขียวขจีถ้าเติมเสร็จแล้วเต็มนะครับเราก็เอากระถางมาวางถ้ากระถางยังเหลือเนาะถ้าเบอร์3ยังเหลือถ้าไม่เหลือก็เบอร์2นะครับแล้วก็เป็นเบอร์1แล้วก็เป็นกระถางแบบไม่มีแต้มนะ แล้วถัดมาโทเค็นที่เราหยิบอันนี้มานะครับเราเลือกได้ว่าเราจะเก็บลงบนการ์ดตรงนี้ อย่างนี้ เก็บไว้อย่างนี้1อันนะ หรือเลือกที่จะใช้เลยก็ได้นะครับคราวนี้ไอ้โทเค็นตรงนี้ พอดีตอนนี้มันมีแต่โทเค็นที่มันเป็นโทเค็นของประดับของตกแต่งเนาะ โทเค็นอันพวกนี้ครับมันจะวางไว้บนการ์ดห้องแบบนี้ เนาะซึ่งเวลาวางเนี่ยครับคุณสามารถวางไม่ตรงกับสีห้องก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะไม่มีประโยชน์ในแง่ของการคูณแต้มเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าผมวางตรงกับห้องแบบนี้ ประมาณนี้นะเดี๋ยวตอนจบเกมเนี่ยมันจะมีโบนัสพิเศษนะฮะประมาณนั้น สมมุติว่าผมยังไม่มีห้องที่สีมันตรงอ่ะพื้นหลังสีชมพูแบบนี้เลยเนาะเพราะนั้นผมก็คิดว่าเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะนั้นผมก็จะเก็บไว้ตรงนี้ นะ ซึ่งรอบหน้าเนี่ยพอผมไปหยิบมาเพิ่มเนาะ ผมจะไม่สามารถเก็บได้แล้วเพราะฉะนั้นผมจะโดนบังคับวางเนาะหรือผมสามารถสมมติรอบหน้าผมหยิบอันนี้มาถูกไหมผมสามารถเอามาสลับกันเนี้ย แล้วอันเนี้ยไปวางก็ได้คือเราเก็บได้ทีละอันเดียวนะครับหรือเราสามารถวาง2อันพร้อมกันเลยก็ได้นะเพื่อเปิดช่องตรงนี้ให้ว่างก็ได้แบบนี้ นะฮะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวจะให้ดูอย่างมันจะมีโทเค็นที่มันเป็นของแบบนี้ด้วยฮะ เดี๋ยวผมหยิบมาให้ดู มีปุ๋ยนะฮะ มี โบรดน้ำแล้วก็มีพลั่วเนาะนี่ อันนี้เป็นโทเค็นที่เราจะเจอได้เหมือนกันเนาะซึ่งมันก็จะวางอยู่อย่างนี้เหมือนกันนะถ้าเราหยิบมาใช่ไหมเราก็เลือกจะเก็บได้หรือเราเลือกที่จะใช้พวกเขาออกไปได้เลยนะครับ คราวนี้ เรามาดูกันว่าไอ้3อันนี้ทำอะไรได้บ้างเนาะโทเค็น3อันนี้นะอันดับแรกคือ โทเค็นปุ๋ยนะครับปุ๋ย ถ้าเราใช้ปุ๋ยเนาะสมมุติเราจะใช้ปุ๋ยเราก็ใช้แล้วเราก็โยนปุ๋ยทิ้งออกจากเกมไปนะฮะ ปุ๋ยเนี่ยมันจะเพิ่มโทเค็นไอตัวเขียวขจีนะครับ เนาะ3อันเนาะก็คืออันใหญ่เลยเติมอันใหญ่ลงไป1อันเนี่ยนะอันนี้เท่ากับ3ลงบนพืชนะครับ ใบหนึ่งได้ใบเดียวเท่านั้นนะฮะก็วางไปอย่างนี้ ถ้าสมมุติเกิดพืชใบนั้น มันเกินเนาะอันนี้เขาเรียกควาย3ถูกไหมแต่ผมมาเติมไป3เนาะซึ่งมันเกินก็คือจะเติมได้แค่2อันนะฮะเพราะตอนนี้เขามีอยู่แล้ว1อันก็จะเติมได้แค่2อันแบบนี้ นะฮะก็ที่เหลือก็ถือว่าฟาวไปนะครับเราไม่สามารถแจกให้ใบอื่นได้ นะสำหรับปุ๋ยเนาะก็คือเติมโทเค็นเขียวจี3อันลงพืช1ใบนะฮะถัดมาคือพลั่วฮะ พลั่วเนาะพลั่วผมยกตัวอย่างแบบนี้ นี่ยกตัวอย่างแบบนี้พลั่วเนี่ยจะสามารถ เติมโทเค็นเขียวขจีอะครับนะครับได้ทั้งหมด3อันนะครับลงบนการ์ดพืช3ใบนะครับที่แตกต่างกันก็คืออย่างเงี้ยผมสามารถเติม ยกตัวอย่าง ถ้าผมใช้พลั่วเนาะผมบอกผมได้พลั่วมาผมขอใช้พลั่วหน่อยผมก็ใช้พลั่วไปใช่ไหม ผมก็จะเติมโทเค็นเขียวขจี3เม็ดนะครับเติมบนพืชอะนะครับใบละ1เม็ดนะก็จะเนี่ยมี3ใบก็ใบละเม็ด1 2 3แบบนี้ ผมไม่สามารถจะเติม2เม็ดในใบเดียวได้นะถ้าใช้พลั่วเนาะต้องเป็น3ใบที่แตกต่างกันนะเป็นคนละใบ นะเติมได้สูงสุด3เม็ด ถัดมาครับถ้าเป็นบัวรดน้ำ นะถ้าเป็นบัวรดน้ำนะบัวรดน้ำต้องยกตัวอย่างแบบนี้ สมมุติเป็นอย่างนี้นะครับแล้วผมใช้บัวรดน้ำเนาะบัวรดน้ำ วิธีใช้ก็คือให้เราจิ้มห้องมา1ห้องนะครับจิ้มห้องไหนก็ได้ห้องหนึ่งสมมติผมจิ้มห้องนี้ นะครับพืชที่อยู่รอบห้องนั้นนะครับจะได้โทเค็นเขียวขจีอ่ะ1อันนะครับถ้าหมูจิ้มห้องนี้อันนี้ก็ได้1อัน โทเค็นนี้ก็ได้1ไอใบนี้ก็ได้1อันแบบนี้แต่ถ้าผมจิ้มห้องนี้ ใบนี้ใบนี้แล้วก็ใบนี้จะได้หมดเลยนะครับ สำหรับ บัวรดน้ำ นะประมาณนี้ อันนี้คือไอเดียนะครับของไอเทมทั้ง3ชิ้นนี้ นะครับที่เหลือมันจะเป็น decoration หมดเลยนะครับเป็นพวกของตกแต่งหมดเลยใช้แล้วก็ให้ออกไปนะครับประมาณนี้ step ถัดมาครับพอเราหยิบไปแล้วใช่ไหมหยิบออกไปชุดหนึ่งเสร็จแล้วนะครับ เติมโทเค็นเขียวขจีเรียบร้อยเนาะจะใช้ไอเทมหรือเก็บไอเทมก็ว่ากันไปนะ พอเสร็จปุ๊บใช่ไหมให้เราดูว่ามันเหลือใบไหนนะครับมันเหลือใบนี้ให้เราเติมไอโทเค็นยอดชาวสวนเนี่ยหรือกดไลค์เนี่ยลงบนใบนั้น1ทีแบบนี้นะ แล้วก็ทำการเปิด ตรงที่มันโล่งเนี่ยนะครับ แล้วก็จั่วเพิ่ม1อันแบบนี้ แค่นี้เองนะแล้วก็เป็นตาคนถัดไปถ้าคนถัดไปเขาเล่นใช่ไหมเขาหยิบอันนี้เขาก็ได้โทเค็นในตัวกดไลค์เนี่ยหรือยอดชาวสวนเนี่ยไปด้วย เนาะก็จะได้สมมติเขาหยิบอย่างเงี้ยมันก็จะได้ไปหมด เนี่ยได้ไปเป็นคู่แบบนี้ แค่นี้เองนะครับ เรามาพูดถึงไอ้ตัวโทเค็นยอดชาวสวนบ้างนะครับว่าทำอะไรได้บ้างเนาะ เวลาเราได้โทเค็นยอดชาวสวนมาซึ่งมันจะได้จากการที่มันจะวางอยู่บนการ์ดตรงเนี้ยนะฮะ สมมุติว่าอาจจะมีอย่างนี้ก็ได้เนี่ยสมมติ ใบนี้มี3อันเลยผมไปหยิบมาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วผมก็เอาใบนี้มา ผมวางอย่างนี้ เนาะอันนี้ก็ได้1เม็ดนะแบบนี้เสร็จเอาโทเค็นยอดชาวสวนเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้ ข้างล่างตรงนี้นะครับใบเนี้ยมันจะเขียนว่า เก็บได้ทั้งหมด5ชิ้นเท่านั้น นะฮะ5ชิ้นเท่านั้น เพราะนั้นเราจะมีโทเค็นยอดชาวสวนเนี่ยตรงเนี้ยได้แค่5ชิ้นนะครับซึ่งมันจะคิดตอนที่จบ turn เรานะครับแปลว่าอะไรแปลว่าสมมุติว่ารอบนี้ผมเกิดผมไปหยิบมา3อันนะสมมติผมหยิบใบนี้มาอีกใบ หยิบใบนี้มาอีกใบปุ๊บใช่ไหม วางตรงนี้เติมอันนี้1อันนี้1หยิบอันนี้มาด้วยแล้วก็อันนี้มาวางตรงนี้แล้วได้ยอดชาวสวนมา3อันเนาะ พอมารวมกับของเดิมที่มีอยู่แล้ว3อันเนี่ยมันจะเป็น6อันใช่ไหม ถ้าผมอ่ะไม่ใช้นะครับมันก็จะต้องถูกทิ้งออกไป1อันเพื่อให้เหลือ5อัน นะฮะแต่ว่าถ้าระหว่างนั้นผมเกิดใช้ขึ้นมามันก็จะ ใช้คือใช้เกินได้ถ้าสมมติมันเก็บมาเกินเนี่ยเราสามารถใช้เกินได้นะครับคราวนี้วิธีใช้โทเค็นยอดชาวสวนทำยังไงในตาของเราอะครับมันเป็น free action เลยเราจะใช้กี่อันก็ได้นะเราจะใช้กี่รอบก็ได้เวลาใช้เนี่ยต้องใช้ทีละ2อันแบบนี้ไม่สนสีนะไม่ต้องสนสีว่ามือสีอะไรเนาะเวลาใช้ก็คือใช้ทีละ2อันนะฮะจ่ายลงกองกลางไปอย่างนี้นะครับทำอะไรได้บ้างเนาะในตาของเรา อันแรกที่ทำได้นะครับ ก็คือก่อนที่เราจะหยิบไอ้การ์ดพวกนี้ครับเนี่ยก่อนที่เราจะหยิบการ์ดพวกนี้ เราสามารถเนาะอันแรกเนาะ ทิ้ง2อันนะครับ reset ไอ้ของตรงกลางเนี่ยโทเค็นตรงกลางเนี่ยได้นะครับ reset กี่อันก็ได้ด้วยเช่นสมมติผมบอกว่าผมไม่อยากได้อันนี้ไม่อยากได้อันนี้ผมก็หยิบออก2อันแบบนี้ เนาะ พอหยิบออก2อันเสร็จใช่ไหมอย่าเพิ่งเอาเข้าถุงเนาะเราก็จั่วก่อน ปึ๊บ นี่อย่างงี้ แล้วค่อยเอาอันเนี้ยเข้าถุงนะครับแล้วเราค่อยเลือกที่จะหยิบ เนาะเลือกที่จะหยิบเพราะว่าตอนแรกมันอาจจะไม่ถูกใจเรานะฮะประมาณนี้อันนี้คือ option แรกนะฮะ option ที่2เนี่ยสามารถทิ้งไอ้โทเค็นกดไลค์เนี่ย2อันนะครับ เพื่อนะครับ reset การ์ดพืชนะฮะ หรือ reset การ์ดไอ้ตรงเนี้ยนะครับ reset การ์ดห้องเนี่ย กี่ใบก็ได้นะครับ ที่ไม่มีโทเค็น ยอดชาวสวนอยู่เนาะคือถ้าสมมติมันมีโทเค็นกดไลค์อยู่อย่างเงี้ย ผมจะไปหยิบใบนี้ออกไม่ได้นะฮะ เวลาสมมติผมใช้ไปแล้ว2อันเนาะผมก็หยิบอันนี้ออก อันนี้ไม่อยากได้หยิบออก อันนี้ไม่อยากได้หยิบออกอย่างเงี้ยเนาะพอหยิบไอ้ใบพวกนี้ที่หยิบออกเนี่ยให้ไปไว้ใต้กอง นะครับ แบบนี้ เสร็จปุ๊บเราก็เติมเวลาเติมก็เติมใกล้กองก่อนแล้วค่อยไปเติมไกลแบบนี้ แค่นี้เองนะครับอันนี้คือ option ที่2เนาะคือ reset การ์ดแต่การ์ดนั้นต้องไม่มีโทเค็นยอดชาวสวนอยู่นะครับ reset ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะอยากจะ reset กี่ใบก็ reset ได้เลย ถัดมาอีก option หนึ่งที่ทำได้ก็คือผมสามารถจ่าย2อันนะครับ เนาะเพื่อนะครับเวลาหยิบเนี่ยผมสามารถจะหยิบ ไขว้กันได้เช่นสมมติผมอยากหยิบใบนี้ใช่ไหมแต่ผมไม่อยากได้บัวรดน้ำเนาะผมหยิบอันนี้แทนอย่างนี้ได้เพราะปกติเนี่ยถ้าผมหยิบห้องนี้ผมต้องหยิบบัวรดน้ำเนาะแต่ถ้าผมจ่ายไป2อันเนี่ยผมสามารถหยิบไขว้ได้แบบนี้ นะฮะอันนี้คืออีก option หนึ่งที่ทำได้ option สุดท้ายคือจ่าย2อันเหมือนกันนะครับเติม โทเค็นเขียวขจี1เม็ด เนาะลงบนการ์ดพืชในห้องเราอ่ะอันไหนก็ได้อย่างเงี้ยจบละมีทั้งหมด4 option นะครับก็คือ reset ของ reset การ์ดนะครับที่ไม่มีโทเค็นยอดชาวสวนเนาะ แล้วก็สามารถหยิบไขว้กันได้นะครับอันสุดท้ายคือเติมไอ้โทเค็นเขียวขจีลงไป แค่นี้เองนะครับ ก็จบแล้วนะครับเนี่ยเราก็จะเล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งตรงเนี้ยของเราเนี่ย มันมีทั้งหมด15ใบ นะ ก็คือเป็น5คูณ5เนาะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวคิดแต้มตอนจบเกมอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวขอวางแป๊บหนึ่งเนาะ อันนี้จบแล้วนะครับ สมมุติว่าตอนจบเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับ ห้องผมเนาะก็คือเป็น5คูณ3เนาะ พอจบออกมาอย่างนี้เสร็จเนี่ยตอนจบเราจะดูอะไรบ้างเนาะอันดับแรกคือเราจะดูพืชที่สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์คืออะไรก็คือมีกระถางแล้วแบบนี้นะครับพวกที่มีกระถางแล้วไอ้พวกเหลือโทเค็นเขียวขจีแบบนี้แสดงว่า ยังไม่เสร็จนะครับ เราก็จะมาดูแต้มตรงนี้ มันจะมีแต้มตรงหัวมุมตรงนี้ครับเนี่ยอันนี้เราจะได้แต้มตรงนี้ไปแล้วเราก็นับทุกใบเลยนะครับก็นับไปนับใบนี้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 เนาะนับให้หมด นับเสร็จปุ๊บโทเค็นเขียวขจีอะครับที่ยังเหลืออยู่ทุกใบตรงนี้ให้หยิบออกมาให้หมดนะครับ เนาะหยิบออกมา เหลือกี่อันให้หาร2ไปนะครับ อย่างเงี้ยมันเหลืออยู่2อันเนาะหาร2ไปก็ได้1แต้มนะถ้าเหลือเศษก็ให้ปัดลงให้หมด ถัดมาก็คือเอาไอ้กระถางเนี่ยครับที่มันมีโบนัสแต้มตรงเนี้ย ทั้งหมด ทุกอัน เนาะมานับนะครับส่วนไอ้กระถางแบบปกติแบบนี้มันจะไม่มีแต้มเนาะ ก็นับให้หมดนะครับสำหรับทุกกระถางตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ไปดูโบนัสการห้องเนาะโบนัสการห้องเนี่ยทำยังไงดูยังไงบ้างก็คือ แต่ละห้องอะครับมันจะบอกอยู่เช่นอย่างเงี้ย ห้องสีชมพูเนาะเขาจะถ้าอยู่ติดกับพวกพืชที่มันเป็นแบบนี้นะครับจะได้1แต้ม พืชแบบนี้ก็คือพืชที่มันเป็นหัวมุมสีชมพูแบบนี้ครับ เหมือนกันนะฮะก็คือเหมือนกันเป๊ะเลยนะ มันจะสีเดียวกันเนาะเนี่ยที่อยู่รอบๆเนาะใบละ1แต้มนะอย่างเงี้ยได้1แต้ม คราวนี้ถ้าสมมุติว่า ในห้องนั้นอ่ะมีเฟอร์นิเจอร์ที่สีเดียวกันแบบนี้นะครับสีชมพูเหมือนกันเนี่ยแบบเนี้ย มันจะกลายเป็นใบละ2แต้มเนาะเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยห้องเนี้ยจะได้2เพิ่มอีก2แต้มนะครับเพราะว่าอยู่ติดกัน อันนี้ก็ได้อีก2แต้มนะฮะเพราะอยู่ติดกันแต่อันเนี้ยจะสังเกตว่ามันสีส้มเนาะแต่พืชสีส้ม2อันเนี้ย ได้แค่อันละแต้มเพราะว่า decoration เนี่ยมันไม่ตรงสีเห็นไหมครับ decoration มันเป็นสีชมพู ประมาณนี้เราก็นับอย่างเงี้ยทุกห้องนะครับนับให้ครบทุกห้องเลย ถัดมาก็ให้ดูโทเค็นตัวโทเค็นเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ตัวโทเค็นสัตว์เลี้ยงเนาะ วิธีดูคือ ดูเขาเรียกว่าความแตกต่างนะฮะเนี่ยมันจะมีรูปแบบที่มันไม่เหมือนกันอยู่เห็นไหมดูรูปเนาะไม่ได้ดูสีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างอันเนี้ยผมหยิบมาเนี่ยผมก็จะมีทั้งหมด นะฮะ จะสังเกตว่าผมมีทั้งหมด5รูปแบบนะครับที่ไม่เหมือนกันเนาะอันเนี้ยมันซ้ำกันถูกไหม ก็จะเป็น5แบบที่ไม่ซ้ำกันนะ5แบบที่ไม่ซ้ำกันก็ได้อีก12แต้มเนาะเดี๋ยวผมแปะให้อีกทีหนึ่งว่าได้กี่แต้มบ้างนะครับ ประมาณนี้อันนี้คือเรื่องของโทเค็นสัตว์เลี้ยงเนาะ ถัดมาครับเราจะได้คะแนนจากพืชสีที่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือได้ชุดละ3แต้มก็คือสีไม่เหมือนกันก็คือต้องได้ครบทุกชุดต้องได้ครบทุกสีเนาะซึ่งมันจะมีทั้งหมด5สีก็คือชมพู ฟ้าส้ม เหลืองแล้วก็สี สีฟ้าอ่อนอะ turquoise อะเนาะเนี่ยก็คือมีอย่างเงี้ย1ชุดนะครับไอเนี้ยได้อีก3แต้มนะครับส่วน2ใบนี้ไม่ได้แต้มเนาะ เนี่ยก็ได้อีก3แต้มเนาะชุดละ3แต้มแล้วก็ดูสีห้องนะครับถ้ามีครบ5สีเหมือนกันก็ได้ชุดละ3แต้มเหมือนกันก็คือเนี้ย1 2 3 4 5อย่างเงี้ยได้เนี่ยชุดเนี้ยได้อีก3แต้มนะส่วนตรงนี้ไม่ถึงนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือการ์ดไอ้ objective ตรงเนี้ยครับเราก็จะมาดูว่า objective อ่ะเขาไว้ทำอะไรเนาะถ้าเราเล่นแบบโหมดยากนะครับก็จะมี objective ตรงนี้ให้คิดด้วย แล้วก็รวมคะแนนครับใครได้แต้มเยอะสุดก็เป็นผู้ชนะไปนะครับถ้าเสมอกันให้ดูไอ้โทเค็นยอดชาวสวนเนี่ยที่เหลืออยู่นะครับใครมีเยอะกันก็เป็นผู้ชนะถ้ายังเสมอกันอยู่ก็ชนะร่วมกันไปเลยครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับตัว Verdant นะครับหรือว่าสวนเนรมิตเนาะก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทาง Tower Tactics ด้วยเนาะที่ได้ส่งเกมนี้มาให้ผมได้รีวิวแล้วก็ทำสอนเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Doc Guide แล้วก็เพจ Facebook Doc Guide ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะเกมหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวโปรดติดตามนะครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ